สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดนะคะที่เกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีมีนทุกท่านคะดาวพุธย้ายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ดาวพุธย้ายนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าอึดอัดลำบากใจเหนื่อยใจกับเรื่องราวนั้นๆจะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะปัญหาใหญ่ๆที่ท่านนั้นแบกรับ จะมีทางแก้ทางออกท่านจะมีการจบสิ้นจากปัญหา และต่อมาการพูดคุย จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น วาจาเด่นปากให้โชคให้ลาภท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับคนในครอบครัวท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะซื้ออะไรเข้าบ้านในรอบที่ดาวพุธย้ายครั้งนี้ท่านจะได้ซื้อนะคะมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ ของที่ท่านนั้น ไม่คิดว่าจะได้เข้ามาเพิ่มภายในบ้านอาจจะเช่นซื้อของเก่าเพื่อทดแทนซื้อของใหม่ขออภัยนะคะซื้อของใหม่เข้ามาเพื่อทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหาย หรือท่านใดที่กำลัง ดำเนินการเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านและคนในครอบครัว จะมีความสามัคคีกันมากขึ้นท่านใดที่ใช้ รถในการ ทำมาหากินสร้างอาชีพอาจจะใช้รถเพื่อรับจ้างขนส่งต่างๆค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นช่วงที่บ้านและรถจะให้โชคให้ลาภนำข่าวดีมาให้ท่านใดที่ กำลัง จะเตรียม เอกสารเพื่อที่จะ ยื่นกู้ ดำเนินการเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับบ้านและรถจะประสบความสำเร็จนะคะบางท่านจะใช้คำว่าได้ทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิตมีโอกาสได้บ้านรถที่ดินสิ่งของที่ ชิ้นใหญ่ๆ ที่ค่อนข้างที่จะราคาแพงมากๆ สำหรับท่าน ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย หลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไป มีการเดินทางบ่อยขึ้น จะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ท่านใดที่ทำงานประจำ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คำพูดคำจาของท่านนั้นน่าเชื่อถือ เวลาที่ท่านพูดคุยหรือว่านำเสนออะไรไปคนเขาก็จะคล้อยตามและเห็นด้วย ที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่พูดจาดี ทำในสิ่งที่ดีเสมอมา ผลงานก็ค่อนข้างที่จะเด่น แต่มักจะโดนมองข้ามเรื่อยมา โดนผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจผิด ท่านพูดอีกอย่างแปลเป็นอีกอย่าง นะคะ ทำดีแค่ไหนผลงานก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะโดดเด่น คนอื่นได้หน้า แต่ท่านเป็นคนทำ คนที่ได้รับคำชื่นชมกลับเป็นคนอื่น แต่หลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไป ท่านจะกลับมา ผงาดอีกครั้ง นะคะ ใช้คำว่าผงาดก็ได้นะ คือไม่ว่าจะพูดอะไรไป คนเขาก็ เชื่อ เห็นด้วย คล้อยตาม โดยเฉพาะท่านใดที่ เป็นเซลล์นายหน้า ขายบ้านขายรถ ขายคอนโดที่ดินอสังหา จะมีโชคมีลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ หากท่านใดที่ทำงานเหล่านี้ และกำลังลุ้น กำลังรอให้ ลูกค้าได้รับการอนุมัติ กู้ซื้อบ้านซื้อรถผ่าน มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าท่านจะต้องไม่ไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีอารมณ์เหนื่อยเบื่อเซ็งอยู่บ้าง ท่านจะต้องไม่ไปตามอารมณ์ ออกหาลูกค้า โทรคุยกับลูกค้า ติดต่อลูกค้า นัดเจอลูกค้าได้ให้นัด ติดต่อลูกค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ได้ให้ทำ ออกบูธ นะคะ อะไรก็ตามที่จะทำให้ท่านได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่ม ให้ทำ ติดต่อลูกค้ารายเก่าไปเลยค่ะ เพราะถึงเวลาท่านจะมีวิธีพูดคุย และเขาจะเชื่อ เขาจะยอมรับฟังในสิ่งที่ท่านพูดนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทุบทำลาย งานที่คนอื่นไม่อยากทำ งานที่อสมมุติท่านทำงานบริการ ขายอาหาร ค้าขาย หรืออาจจะ รับนวดแผนโบราณนะคะ จับเส้น โอ้ช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะว่า งานของท่านเข้ามาเยอะ และคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นนะคะ แนะนำนะคะ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไป สิบสอง กันยายนเป็นต้นไป ถ้าท่านอยากจะพูดคุยผลประโยชน์ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวกับคุยกับลูกค้า คุยกับคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ หรืออาจจะคุยเรื่องบ้าน ทรัพย์สินกับคู่ครองคนรักกับคนในครอบครัวทำได้เลยนะคะ อยากจะดำเนินการด้านเอกสาร ยื่นเอกสารอะไรก็ตามทำได้เลย เพราะว่าท่านจะได้รับความสำเร็จ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จในช่วง ที่ดาวพุธย้ายรอบนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเท่าที่ควร บางเรื่อง พอท่านแก้ไขกับปัญหาสำเร็จแล้ว ท่านจะได้รับข่าวดีจากการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ มันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ชาว ต้องขอเรียนตามตรงว่า ดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านดีขึ้น เรื่องการติดต่อสื่อสารการยื่นเอกสารก็จริง แต่ว่ายังมีดาวอีกหลายดวงที่ย้ายมาอยู่ในมุมที่ ไม่ค่อยจะดีแต่ไม่เสียหาย ก็คือว่าท่านจะต้อง ทำมากขึ้น ทำเยอะขึ้น เดินทางบ่อยขึ้น ติดต่อมากขึ้นนะคะ หรือแก้ไขกับปัญหาก่อนจึงจะสำเร็จ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งเหนื่อย ทำไมจะต้องอะไรอะไรก็เรา ง่ายๆมีไหมนะคะ ง่ายๆก็การติดต่อการพูดคุย การยื่นเอกสาร แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่ารื่นเรียบซะทีเดียว อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีนะคะอ่ะเป็นอันว่าอยากทำอะไรทำให้เต็มที่ อย่ากลัวอุปสรรคและปัญหา เพราะสิ่งเหล่านี้ท่านจะแก้ไขได้ และจะมีคนคอยช่วยเหลือ รายรับของท่านก็จะเข้ามามากขึ้นนะคะ ท่านจะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางท่านจะมีรายรับที่ไม่คิดว่าจะได้เกิดขึ้นด้วย แต่สิ่งที่ท่านจะได้ประสบพบเจอก็คือว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวคนในบ้าน จะเพิ่มสูงขึ้น และท่านจะได้ช่วยเหลือคนใกล้ชิด เรื่องเงินเงินทองทอง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ เป็นอันว่าดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะ การพูดคุยการติดต่อ ที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินทรัพย์สิน เงินทองจะดีขึ้น แต่ท่านจะต้องไม่ประมาท อย่าขี้เกียจ สู้ลุย ถ้ามีปัญหาให้รีบแก้ไข ใจเย็นๆ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาโผงผาง ปากกับใจตรงกัน บางอย่างคิดได้ แต่ห้ามพูด หรือจะทำอะไรก็ตามอย่ารวดเร็วจนเกินไป ระวังจะเกิดความผิดพลาดเพราะความใจร้อน ของตัวท่านเองนะคะ จะทำอะไรก็ตามให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุม นอกนั้นก็ถือว่าท่านผ่านไปได้ฉลุย เหนื่อยแต่จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว รวมไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ บางท่านถ้าพื้นฐานดวงดีๆ ช่วงนี้ได้แน่นอนบ้านรถ ถ้าท่านกำลังดำเนินการยื่นเอกสารอยู่ บอกได้เลยว่ามีข่าวดีๆเกิดขึ้น บ้านและรถจะให้โชคให้ลาภ แต่ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้าท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วไม่เคยได้ อย่าเสี่ยงเด็ดขาดในช่วงนี้ เสี่ยงยังไงก็ไม่ได้ ต่อให้ท่านนั้นเจอเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ดังแค่ไหนก็ตาม คนอื่นได้ท่านไม่ได้ มันจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินก็จริง ประสบความสำเร็จก็จริง แต่จะเกิดจากความสามารถ เกิดจากไหวพริบและไอเดียของท่านนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอย้ำว่าวาจาเด่น การติดต่อการสื่อสาร จะมีโชคมีลาภ เดินทางแล้วดีนะคะ เดินทางแล้วจะมีโชค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ